หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วญี่ปุ่นสูตรใหญ่ขึ้นมาหน่อยเผื่อต่อยอดหารายได้เสริมครับ พี่สีได้หัวปลาท้องปลาและโครงปลาแซลมอนมาครับผม ทั้งหมดที่เห็นนี้ไม่ถึง 2 ใบแดง น้ำหนักประมาณ 2-3 กิโลกรัมเลยครับ ได้มาแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดด้วยเกลือสักเล็กน้อย ประมาณ 2-3 น้ำนะครับผม จากนั้นใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ก่อน มาสู่ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะให้ร้อน น้ำมันงาเพิ่มความหอมลงไป 1 ทัพพีครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมันจะไหม้ จากนั้นขิงปลอกหั่นเป็นแว่นๆ 150 กรัมลงไปผัดกับน้ำมันงาให้หอม และตามด้วยหอมใหญ่สักหนึ่งหัวแบบใหญ่ ๆ เลยครับ น้ำหนักประมาณ 120-150 กรัมเช่นเดียวกันนำทั้งสองอย่างลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมก่อนครับผม จากนั้นหรี่ไฟให้เหลือไฟอ่อนๆ และนำหัวแซลมอน โครงแซลมอน และท้องแซลมอนรวมถึงส่วนครีบด้านบนนำมาวางเรียงได้เลยครับ ก่อนจะไปดูกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่สีเรือนด้วยนะครับ ติดตามช่องพี่สีด้วยเดี๋ยวมีเทคนิคการทำอาหารดีๆ สูตรอาหารดีๆมาแจกครับผม จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่าทั้งหมด 1.5 ลิตร และซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่นแบบในคลิปเลยครับ 150 กรัมลงไป ระหว่างนี้เร่งไฟขึ้นมาให้เป็นไฟกลางได้แล้วครับผม และตามด้วยโชยุญี่ปุ่นอีก 100ถึง120 กรัมครับผม เพิ่มความนัวด้วยผงชูรสสักเล็กน้อย ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกได้เลยนะครับ เพิ่มรสชาติหวานด้วยน้ำตาลทราย 100 กรัมลงไปครับผมสูตรนี้จะมีความเค็มนำหอมและหวานตามมาครับ ผงปรุงรส 25 กรัมอย่างสุดท้ายครับผมรอให้น้ำเดือดค่อยๆเกลี่ยนะครับ ไม่ต้องคนแรงนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลาหัวปลามันจะเละซะก่อนเอาฝามาปิดทิ้งไว้สัก 10-15 นาที เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วหอมๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีความเปรี้ยวเผ็ด ทุกอย่างลงตัวมากๆครับ ถ้าใครมีเวลานำไปต่อยอดหารายได้เสริม ก็นำไปขายได้นะครับ กล่องหนึ่ง30 40 50 แล้วแต่ตั้งราคาเลยครับผม อันนี้พี่สีทำไปรับทานนะครับ ที่สำคัญเคยทำหัวปลาแซลมอนต้มแบบสูตรเล็กๆไปแล้ว ไหนใครเคยเอาไปลองทำทานจริงๆ ลองมาคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยครับผม กล่องที่พี่สีใช้หัวปลาแซลมอนเป็นกล่องแบบเข้าเวฟได้นะครับ ขนาด 750 กับ 1,000 ml มี 2 ไซส์นะครับผม ถ้วยที่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เห็นในคลิปเป็นถ้วยแบบฝาติด ขนาดประมาณ 3 ออนซ์ครับ ใครชอบทานแซลมอนสาวกแซลมอนลองไปทำทานกันดูนะครับ รับประกันความอร่อยนะครับ สูตรนี้ enjoy ครับผม